คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ขี่เว็บเที่ยวอีสานรวดเดียว ยี่สิบ จังหวัดฤดูร้อน เพื่อความต่อเนื่องในการรับชม หลังดูจบสามารถย้อนไปดูได้ตั้งแต่จังหวัดที่หนึ่งของการเดินทางใน playlist อีสานหน้าร้อน และสามารถติดตามการเดินทางของบอลได้ที่ Facebook Page บอลพาเที่ยว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีขอนแก่น หลังจากที่เราเข้ามาขอนแก่นนะฮะขี่รถเลียบริมเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ แต่ว่าก็มาถึงเย็นแล้วเราก็ไม่ได้ทำการสำรวจนู่นนี่นั่นนะฮะ แล้วก็แผนตอนแรกจะไปกางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์แต่ว่ามันมีงานด่วนที่ต้องทำนะ สุดท้ายแล้วก็นี่ฮะแม่เปิดห้องนะ เปิดโรงแรมอยู่นะ ก็คืนละสามร้อยกว่าบาทอ่ะตอนนี้เราเคลียร์งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับใกล้เที่ยงแล้ว ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงนะ เดี๋ยวขอออกไปหาข้าวกินก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราออกไปลุยนะฮะ ในอำเภออุบลรัตน์แห่งนี้นะครับ ว่ามีวิวทิวทัศน์ของเขื่อนอุบลรัตน์เป็นยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งเล่นในตัวเมืองกันนะฮะ มี meeting ย่อมๆ แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรที่ขอนแก่นที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ทีเด็ดนะฮะ ถ้ามาขอนแก่นก็ควรจะต้องไปที่หมู่บ้านนี้เพราะมีแห่งเดียวในประเทศไทย จะเป็นที่ไหน เดี๋ยวไว้ตามบอลมาเลยนะฮะ เดี๋ยวบอลจะพาคุณเที่ยวฮะ โอเค ลุยกันไปหาข้าวกินก่อน ครับก็อันนี้นะฮะจะเป็นองค์พระใหญ่นะฮะของวัดพระพุทธบาทภูพานคำนะฮะก็คือถ้าหากมาตรงเขื่อนอุบลรัตน์แห่งนี้นะฮะเราก็ต้องแวะมากราบไหว้พระใหญ่สักหน่อยนะมีสองช้อยนะฮะสองตัวเลือกนะฮะใครอยากเดินขึ้นบันไดก็ได้นะฮะก็หลายร้อยขั้นอยู่นะก็พอให้ได้เหงื่อนะฮะหรือว่าของผมเอามีมอเตอร์ไซค์เราแว้นๆงั้นๆขึ้นมานะฮะก็ ไปดูข้างบนดีกว่านะฮะไปไหว้พระดีกว่าแล้วก็ด้านหลังมีชมวิวเขื่อนอุบลรัตน์ด้วยนะฮะตามมาฮะ ด้านในฮะ นี่เป็นด้านในองค์พระนะฮะ มีเสียงเซียมซีด้วย เดี๋ยวเราเอาซะหน่อยดีกว่า ได้เบอร์สามนะมาดูกันว่าหมายเลขสามจะว่าไงบ้างนะใบที่สาม ว่าความไม่ผาสุกจะได้ทุกข์ร้อนใจดังไฟเผาผลาญโอ้โหแม่นมากนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ร้อนเหมือนดังไฟเผาผลาญนะครับอีสานช่วงหน้าร้อนนี้สุดยอดมากนะโอเคฮะ ประกอบกิจจิตคุณวุ่นรำคาญกับโทษผลไม้จะกินจะนอนโอ้ไม่อ่านละ โอ้ไม่อ่านละ <laughs> ไหนนี่มีดีบ้างไหมเนี่ยแต่ถ้ามีคดีความต่อสู้จึงเชิดชูมีชัยไม่แพ้หลายโอ้โหมีคดีความเนี่ยข้อดีคือมีคดีความจะไม่แพ้นะแต่ฉันไม่มีคดีนะ <laughs> เออจะเข้าหาผู้คนก็ง่ายได้ลูกหนี้อ่ะ ลูกหนี้หาย อ่าว่ายังไม่พบกันอ่านู่นนี่อืมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลย <laughs> โอเคฮะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเรานั่งพักแล้วก็เราก็ไป ร้านคาเฟ่ชิวๆดีกว่านะมีร้านบ้านนอกคอกควายนะฮะเป็นร้านคาเฟ่เปิดใหม่อยู่ริมเขื่อนพอดีนะเดี๋ยวเราไปนั่งกินบรรยากาศแถวนั้นสักพักนึง โอเคฮะไม่ไหวฮะตอนนี้ร้อนดังไฟเผาผลาญเหลือเกิน ครับก็เป็นไงบ้างฮะบรรยากาศนะครับร้านบ้านนอกคอกควายนะแล้วก็แถวนี้ยังมีร้านคาเฟ่ริมเขื่อนอีกนะฮะก็เรียกได้ว่าถ้าหากมาเส้นอุบลรัตน์นะครับก็คือมาชมเขื่อนนะฮะก็เราก็จะผ่านถนนเส้นนี้แล้วนะฮะแล้วก็อุทยานแห่งชาติน้ำพองด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาปิดนะครับจริงๆที่อุทยานแห่งชาติน้ำพองเนี่ยฮะมีลานกางเต็นท์ชื่อว่าลานชมดาวนะกลางคืนมืดสนิทสวยดาวสวยนะฮะแล้วก็อยู่ติดกับเขื่อนด้วยนะแต่ว่าเสียดายตอนนี้คือเขาปิดอุทยานนะฮะจะเปิดวันที่หนึ่งเมษายนอ่ะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะฮะโซนเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยฮะมีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับถ้าหากมีโอกาสผ่านขอนแก่นแวะเวียนมาเส้นนี้ก็นะครับมาพักกินอาหารนะฮะจิบชากาแฟนะฮะอยู่ร้านคาเฟ่แล้วก็ มาชมวิวได้ส่วนเราตอนนี้ อืมไปหมู่บ้านงูดีกว่าห่างหกสิบกิโลเมตรนะฮะตอนนี้ใกล้จะบ่ายสองแล้วยังมีเวลาโอเคฮะไปเดินทางกันต่อ โอเคครับตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้านงูจงอางกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ บ่ายสามครึ่งนะฮะแต่ว่าเฮ้ยมันเงียบเหงาจังนะเอาเป็นว่าตรงนี้มีประชาสัมพันธ์อยู่นะฮะเดี๋ยวเรามา สอบถามข้อมูลเขาดีกว่านะฮะ สวัสดีครับ อ่าปกติมันมีการแสดงงูวันละกี่รอบอะครับพี่
ช่วงนี้ไม่ได้จำกัดเวลาค่ะปกติแล้วก็จะมีอยู่เจ็ดรอบ
เหรอฮะ อ๋อฮะฮะ
สี่สี่ห้าหกหกรอบหกรอบแต่ละวันตามป้ายเลย
อ่าฮะ อ๋อป้ายอันนี้แต่ป้ายมันบอกไอ้สี่โมงก็ยังมีเนาะ
ใช่ มีตอนนี้
แต่ว่าวันนี้เป็นไงบ้าง
เดือนหนึ่งแล้วที่เราที่ที่เรากลับมาแสดง ตอนนั้นก็คือ
ปิดโควิดนะ
ติดโควิดก็เลยพัก แล้วทีนี้กลับกลับเข้ามาแสดงใหม่
อ่าฮะ
เนี่ยก็ประมาณนี้เข้าเดือนหนึ่งเต็มเต็ม
เดือนหนึ่งอ่าฮะ อ่าฮะ
ช่วงที่เราเข้ามาทำการแสดงใหม่ก็คือเราจะไม่มีการจำกัดเวลาแสดง
อ่าฮะ
เราจะไม่มีการฉีกบัตร
อ่าฮะ
ไม่มีการขายตั๋ว
อ๋อครับ
ก็ขึ้นอยู่กับนักท่องเที่ยว ถ้านักท่องเที่ยวมาน้อย เราก็ปิดทำการแสดงก่อน
อ๋ออ่าอ่าเหมือนวันนี้นะอ่า
ก่อนเวลา ใช่เพราะว่าวันนี้มันมันไม่ค่อย
ผมไม่ผมผมผมนึกว่าวันนี้วันอาทิตย์นึกว่าคนจะเยอะ
คนไม่ค่อยเยอะ
เดี๋ยวนี้มันนะ
เมื่อวานมีเยอะ
อ๋อฮะแล้วแต่
ปกติแล้วเสาร์อาทิตย์หรือว่าจันทร์ถึงศุกร์อาจจะมีเยอะ ช่วงนี้ก็คือเป็นแบบนี้
อ๋อเหรอฮะอ๋อจันทร์ถึงศุกร์นี่มีเยอะนะ
มีมีค่ะ
แล้วถ้าหากผมจะมาใหม่พรุ่งนี้ต้องมากี่โมงครับพี่ประมาณ
ก็เข้ามาเลยค่ะถ้าถ้าเข้ามาถึงจะมีนักท่องเที่ยวเยอะหรือว่ามีน้อยมีมากยังไงเขาก็โชว์เพราะว่าเข้ามาแล้วเขาก็โชว์ให้ดู
ก็มารอนะ อ่าฮะ อ่าฮะอ๋อโอเค อ๋อโอเคฮะ
แล้วก็ไม่จำกัดเวลาว่าตอนไหนแต่ถ้า แบบ คือถ้าจะชัวร์ก็ประมาณสามโมงเช้าเพราะเขานักแสดงเขาจะได้มา
อ่าฮะ อ๋อโอเค
ถ้าเรามาแต่เช้าก็คือเหมือนกับเรามารอเขาไง
อ๋อโอเคฮะ
จ้ะ
ก็ประมาณนี้นะฮะเป็นว่าวันนี้เราแห้วไปก่อนแล้วกัน <laughs> เพราะว่าเราก็ไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลโทรมาหรืออะไรนะเราดุนดุนดุยดุยมาเลยนะฮะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาที่ขอนแก่นนะต้องไม่พลาดนะครับการชมวิถีชีวิตของชาวบ้านนะก็เดี๋ยวเขาจะมีโชว์ต่อยงูนะแต่ว่าวันนี้เรากลับไปในเมืองขอนแก่นก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะฮะตามนั้น ประมาณนี้นะฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพักในขอนแก่นนะแล้วก็พรุ่งนี้เรา ไปดูงูกันนะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือวันนี้ฮะเรานัดเพื่อนกันไว้ที่ตลาดนะในตัวเมืองก็เลยไม่ค่อยสะดวกนะนอนวัดเท่าไหร่นะครับแล้วก็เลย นอนโรงแรมดีกว่าเริ่มติดความสบายนะช่วงนี้แต่คืนละสามร้อยเองนะ โอเคฮะว่ากันแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะที่หมู่บ้านงูจงอางคุณนายฮะราตรีสวัสดิ์เย้ โอเคสวัสดียามเช้านะครับวัยรุ่นทุกคน <laughs> อารมณ์ดีนะฮะเพราะว่าวันนี้อากาศแจ่มใสนะครับหลังจากที่เมื่อวานฝนตกนะ ก็โอเคครับตอนนี้ก็เก้าโมงครึ่งนะเราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปหมู่บ้านงูจงอางกันนะฮะหวังว่าวันนี้เราจะได้เปิดประสบการณ์ใหม่นะฮะในการดูการต่อยมวยงู โอเคนะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะเราไปลุยกันเลยอีกสี่สิบห้ากิโลเมตรถึงวู้ไปฮะไปกันหมู่บ้านงูจงอาง เราก็ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงนะฮะแต่ว่าบรรยากาศยังเงียบเหงานะเพราะว่าวันนี้วันจันทร์ด้วยนะครับแล้วก็ คงจะมี ลูกค้านะฮะหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับที่จะเข้ามาดูงูเนี่ยน่าจะน้อยนะฮะซึ่งที่นี่เนี่ยการแสดงของเขาณปัจจุบันไม่ได้เป็นรอบนะฮะก็คือถ้าหากมีลูกค้าเข้ามาพอสมควรเนี่ยเขาก็จะเปิดทำการแสดงนะครับแต่ถ้าไม่มีลูกค้าก็ ไม่เปิด ฉะนั้นเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะได้ดูหรือเปล่านะดูดิเงียบมากนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเราไปนั่งรอก่อนแล้วกันนะครับมาแล้วต้องไม่พลาดนะต้องได้เห็นงูซะหน่อยนะหลังจากที่นั่งรอนอนรอเล่นเกมรอนะ ประมาณเกือบสามชั่วโมงนะฮะตอนนี้ก็ใกล้จะบ่ายสองแล้วนะฮะ ไม่มีวี่แววนักท่องเที่ยวมาเลยนะเป็นอะไรที่ น่าเอ็นดูมากนะตอนนี้หมู่บ้านงูนะเราไปสุรินทร์นะครับไปหมู่บ้านช้างช้างก็ผอมนะฮะแล้วตอนนี้หมู่บ้านงูเนื่องจากผลกระทบกับโควิดนะเขาก็ปิดมาอย่างยาวนานนะฮะแล้วก็เพิ่งเปิดได้ยังไม่ถึงเดือนนะแต่ก็สภาพอย่างที่เห็นแล้วฮะไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเลยนะฮะก็น้อยมากๆครับก็เลยเอาเป็นว่า เราก็ จะรอต่อไปอีก สองสาม ชั่วโมงเราก็ไม่รู้ว่าจะได้ดูหรือเปล่านะอีกอย่างจริงๆผมก็เคยดูแล้วนะฮะก็แค่แบบอยากจะมาถ่ายทอดวิดีโอให้ทุกคนดูนะฮะก็เอาเป็นว่ารอบนี้ขอแห้วก่อนแล้วกันนะฮะมีโอกาสไปเยือนอีสานหวังว่ารอบหน้าหมู่บ้านงูจงงูจงอางแห่งนี้นะฮะหวังว่าจะ คึกคักขึ้นมานะฮะก็เอาใจช่วยชาวบ้านนะฮะก็เสี่ยงตายกันนะฮะแสดงการแสดงแต่ละครั้งนะฮะมีตายกันมาบ้างแล้วนะฮะสองสามคนนะฮะเท่าที่ทราบข่าวเมื่อก่อนที่ผมมาถามนะฮะ ก็ตามนั้นครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะฮะจากนี้ไปนะครับขอนแก่นนะตั้งใจจะมาหมู่บ้านงูเราแห้วไปเราไปมหาอายโสธรโอเคมหาสารคามเราไปแล้ว เราไปยโสธรกันต่อนะฮะก็จากนี้ไปก็ หนึ่งร้อยเกือบสองร้อยกิโลนะฮะลุยครับเดี๋ยวเราไปดูว่ายโสธรจะมีอะไรให้ดูบ้างนะ นะครับไปฮะลุย